สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบศูนย์เล็งติดปืน 2 อันนะครับ ไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อ อันนึงใช้คำว่า replica แล้วกันครับ แบบจำลอง อะไรประมาณนี้ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นตระกูล EXPS ก็คือมันจะต่างจาก XPS ตรงฐานครับ อันนี้จะเป็นปลดไว แล้วก็ปุ่มกด EXPS จะมาอยู่ด้านข้าง เพื่อให้ติดตั้งเขาเรียกตัวขยายด้านหลังได้ ว่าถ้าเป็น XPS ก็จะอยู่ด้านนี้ ส่วนตัวรู้สึกว่าปุ่มของ XPS น่าจะกดง่ายกว่า แล้วก็ในระยะยาวตรงนี้เหมือนแบบเวลากดก็ต้องใช้เล็บ เหมือนมันโดนเล็บอะครับ มันอาจจะเสียหายได้ในอนาคต อันนี้เป็นผลิตจีนนะครับ มันจะมี 3 เกรดที่เท่าที่ทราบนะครับ ก็คืออันนี้ถูกสุด แบ่งเป็นระดับราคาแล้วนะครับ ประมาณ 1,000 บวกลบ แล้วก็ 2,500 บวกลบ แล้วก็ 4,000 กว่าบาท รายละเอียดก็จะต่างกันตรงเนื้องานนะครับ แต่ว่าระบบของทั้ง 3 เกรดเนี่ยเหมือนกันก็คือใช้เป็น LED ฉายไปสะท้อนกับกระจก แล้วก็ส่งภาพมาที่ตาเรา ซึ่งแตกต่างจากของจริงก็คือ ของจริงมันจะเป็นเลเซอร์ครับ ฉายโฮโลแกรม ข้อดีคือมันจะมีความคลาดเคลื่อนเวลาเราเบี่ยงสายตาไปทางมุมต่างๆ น้อยกว่า หรือแทบจะไม่คลาดเคลื่อนเลย ที่เขาเคลมว่า parallax free อะครับ แล้วถ้ากระจกแตกก็ยังสามารถมองเห็นศูนย์เล็งอยู่ พูดง่ายก็คือของจีนเนี่ยครับ จะเป็นระบบเดียวกับ Red Dot ทั่วไป ก็คือสะท้อน LED สะท้อน แล้วก็กระจกด้านหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกรดไหน ก็จะเป็นกระจกเคลือบ Multi Coat ทำนองนี้ครับ ซึ่งของแท้ก็จะเป็นอารมณ์แบบกระจกมองหลังแบบตัดแสงครับ เวลาเอาไปสะท้อนกับไฟก็จะเห็นเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะไม่สะท้อน ข้อดีอย่างของ Holo ก็คือ ด้วยความที่มันเป็น โฮโลแกรมนะครับ มองจากด้านหน้า ก็จะมองไม่เห็น อะไรเลย แต่ว่า ถ้าเป็น LED มัน ฉายไปใช่ไหมครับ มองจากด้านหน้ามันก็จะเห็น เป็น แสงไฟครับ ก็อาจจะ มองเห็นได้ในที่มืดนะครับ อันนี้ผมอะคริลิกไว้นะครับ กัน กระจกแตก ตอนเล่น BB ตัวนี้คือผมซื้อมานานแล้วครับ เพื่อจะมาใช้กับ BB กันครับ ก็คือแต่หลังจากนั้นก็ที่ตัดสินใจซื้อของแท้ก็เพราะว่า มันมีหลายๆจุดที่ว่ามันแทนกันไม่ได้ ถึงรูปทรงมันจะ ซื้อเกรดดีมา แต่ว่า มันก็มีข้อดีหลายอย่างครับ พูดถึง องค์ประกอบภายนอกนะครับ อันนี้คือถูกสุดก็จะเป็นแบบสลิงสีเนี้ยที่ไม่ใช่สีดำ แต่ว่าอีก2เกรดก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ เรื่องของ ตัวเก็บแบต มันก็จะหนาหน่อย แต่หลังจากได้ของแท้มาก็จะมี จุดสังเกต ที่ชัด อันนึงครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรดไหน คือถึงแม้ว่าจะเป็นของโฮลี่หรืออะไรเงี้ยครับ ก็ยัง ไม่เหมือน ก็คือ ความหนา ของ ตัวด้านในนะครับ ยังไม่มีใครทำมาได้บางแบบนี้ แต่โดยรวม ก็คือ หน้าตา คล้ายกัน อันนี้ยังไม่ได้เอาไปลองยิงเลยนะครับ ไว้ กะว่าจะไปลองใช้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ